สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ กับภาพบรรยากาศยามเช้าๆอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาทางบ้านบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ เบิ่งภาพบรรยากาศยามเช้าๆก่อนจะไปหาเหตุการณ์เหตุงานครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็อากาศสลับสับเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนรักษาสุขภาพดีๆเด้อครับเด้อ โรคภัยไข้เจ็บก็บ่สร้างบ่ซ่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศ เดี๋ยวจักหน่อยก็เข้าหน้าร้อนแล้วครับพี่น้องครับ เย็นแต่ยามเช้า สวยมาแดดส่องมาก็ร้อนวือๆพี่น้อง ก่อนจะไปหาเหตุการณ์เหตุงานครับ ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งยามเช้าๆเนาะครับเนาะก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ